เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว Cabal ทุกคนเลยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับมีแม็กนะ วันนี้ผมจะมาทำคลิปเปิดสวมใส่นะครับใน ID วิของผมเนาะ ก็เป็นวิน้อยๆนะครับผมเลขแดงจะอยู่ที่ 56,000นะครับเลขฟ้าจะอยู่ที่ 55,000เนาะประมาณ 50,000นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวไปดู ตัวนี้จะคลาส19นะครับผมส่วนรายละเอียดก็เดี๋ยว ให้ดูก่อน นี่ นะครับ rate crit rate จะอยู่ที่ 73 นะครับทับ 75 เนาะประมาณนี้นะครับผมเพเนจะอยู่ที่ 700 นะครับ แล้วก็หน้าป้องกันนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม ต่อไปหน้าดูดนะครับ ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวไปดูสวมใส่กันนะครับ สวมใส่ใน ID นี้นะครับผมยังไม่เสร็จดีนะยังส่วนมือก็ยังไม่เสร็จเลยนะครับเดี๋ยวไปดูชิ้นแรกกันก่อนเลยนะไปดูหูนะครับ หูเป็นหูแวมหูแวมหูแวมนะ หูแวมนะครับบวก9 Chaos 10นะครับผม อีกข้างหนึ่งใส่เป็นหู def บวก7 Chaos 15นะครับ คอใส่เป็นบวก19นะครับผมแล้วก็ สร้อยนะครับเป็น คี666นะครับ Chaos 15นะครับผม ส่วนกำไลเป็น คี9แล้วก็คี5แล้วก็แอม2นะครับ Chaos 10นะครับสองข้างเลยนะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ charm ใส่เป็น charm ม่วงนะครับบวก6เนาะมอไซค์เป็นแม็กแม็ก crit rate นะครับผม แล้วก็ off เป็นเพเนบวก80นะครับExtreme 1นะครับ DY 10เนาะมอไซค์บวก20นะครับผมแล้วก็ Effector นะครับ top ทั้ง 4 ชิ้นเลยนะครับผม top หมดเลยเนาะ แล้วก็คุมเป็นคุมเดโมบวก15นะครับ เข็มขัดเซกบวก20นะครับผมทาริสบวก11นะครับ ขนดำกับขนทองนะครับบวก20นะครับผมแหวนก็ Chaos 10หมดเลยนะครับ เป็น แหวนบวก4หมดเลยเนาะแล้วก็ Chaos 10นะครับอันนี้เป็นแหวนแมลงเนาะ แหวน Awake นะครับผมบวก10เหมือนกันนะครับอันนี้ยังไม่ได้ทำแหวนเทมปัสนะครับผม มันจะยังไม่ได้ค่าเจาะเกาะเนาะ ก็ตัวนี้นะครับเป็นแหวน105ธรรมดานะครับผม Chaos 10นะครับ ตัวนี้มือนะครับมือที่ผมบอกนะครับคือยังทำไม่เสร็จเลยนะครับใส่แค่ประทังชีวิตไปก่อนนะครับผมตัวนี้ยังไม่ได้ทำมือเนาะเดี๋ยวไปดูส่วนอื่นนะครับมือนี้อันนี้ปล่อยผ่านไปเนาะไปดูหัวนะครับผม หัวเป็นหัว crit rate นะครับ27นะครับExtreme 3นะครับ DY 10แล้วก็เสื้อเป็นเสื้อ Max MM นะครับผม Extreme ไม่มีนะครับ DY 1นะครับผม ตัวนี้นะครับ แล้วก็รองเท้านะครับเป็น M 3ลูนะครับ อันนี้ ไม่มี Extreme นะครับ DY 10บวก20 แล้วนะครับ เป็น Craftman เนาะพารา นะครับ ส่วนโอบนะครับ ฝั่งซ้ายจะเป็นที่19นะครับExtreme 4นะครับ DY 3เนาะ เป็นโอบ Demo นะครับ ส่วนข้างนี้จะเป็นที่23นะครับ Extreme 3เนาะแล้วก็ DY 3นะครับ ประมาณนี้ อันนี้เป็น Extreme 4นะครับ อันนี้เป็น Extreme 3เนาะ แล้วก็มีส่วนไหนอีกเอ่ย ต่อไปเป็น costume นะครับ costume ผมยังทำไม่เสร็จเลยนะครับผม costume ผมคิดว่าน่าจะทำเป็น3 max นะครับ ไม่ก็เป็น max max แล้วก็ cri damage นะครับผม ส่วน off ก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับผม ไม่เป็นเพนีก็เป็น off cri ที่มันเป็น top นะครับ ประมาณนี้เนาะ ส่วนมอไซค์นะครับ เป็นเจาะแล้วก็คีคีนะครับ off ก็จะเป็นคี9เนาะ เป็น top แล้วนะครับผม ปีก อันนี้ปีกมันเป็นของสายเวท เอ้ย สายดาบนะครับผม สายดาบเนาะ จริงๆต้องเปลี่ยนนะครับผม อันนี้ผมยังไม่ได้ทำเลยนะ ถ้าผมจะทำใส่นะครับ ก็น่าจะเป็น คีคีเจาะนะครับผม ประมาณนี้เนาะ ไม่ก็เจาะเจาะเจาะไปเลยอย่างนั้นนะครับ ประมาณนี้แหละเนาะ แล้วก็กล่อง 2 ใบนะครับ ประมาณนี้เนาะ รู้ๆกันอยู่แล้วเนาะ ต้องใส่อยู่แล้วของจำเป็นนะครับผม ก็ไปดูสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงจะเป็น3 max นะครับ แล้วก็ rate 2เนาะ cri rate 2นะครับ cri damage 1นะครับ ก็มี all attack อีก1นะครับผม อันนี้ก็กันอะไรปกตินะ หน้าต่อไปนะครับ อันนี้จะไม่มีอะไรดี เอาง่ายๆผมยังไม่ได้รีนะสองหน้าหลังเนี่ยคือยังไม่ได้ทำนะครับ คือสุ่มอะไรได้ก็ใช้อันนั้นไปก่อนนะ คือยังไม่ได้แบบให้ความสำคัญกับมันมากเนาะ ก็ใช้อันนี้ไปก่อนนะครับ สัตว์เลี้ยงก็ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆ ต่อไป rune นะครับ rune ใหญ่ยังไม่ได้เรียนนะครับ ยังไม่ได้เรียนซัก rune เลยเนาะ rune ใหญ่นะครับผม ส่วน rune เล็กนะครับ ก็ยังไม่ได้เจาะเหมือนกัน เรียนแค่ให้มันเต็ม 16 ช่องนะครับผม ที่เรียนก็จะมี def นะครับ def rate เนาะ แล้วก็ HP นะครับ ดูดเลือด 2 อันนะครับ แล้วก็ rune นี้นะครับผมEXP นะครับ แล้วก็ EXP Party เนาะ แล้วก็ Attack Rate Strength Dex Int นะครับ ที่ต้องเรียนเนาะ Max Cri นะครับ แล้วก็ Cri Da แล้วก็ Magic Attack นะครับ แล้วก็ Magic Skill Amp นะครับผม แล้วก็ rune นี้เนาะ หลักๆมีเรียนแค่นี้นะครับผมยังไม่ได้เจาะทำเพิ่มเนาะขาดอีกเยอะนะ rune เนี่ยขาดอีกเยอะเลยครับ ยังต้องเรียนอีกเยอะเลยนะครับผม แล้วก็มีอะไรอีกอะ Overlord ตัวนี้ก็ ยัง 52 อยู่เลยเนาะนี่ผมอัพส่วนนี้ก่อนนะ ส่วนหลังยังไม่ค่อยได้อัพเลยนะนี่นะโล่งๆอยู่นะครับ Overlord ก็ประมาณนี้เนาะที่อัพ แล้วก็มี Merit นะครับ Merit ตัวนี้อยู่ที่ 50,000นะครับ อัพหน้าโจมตีก่อนเนาะ นะครับ หลักๆขาดแค่ 2 ช่องเนาะหน้าโจมตีนะ นี่นะครับ ขาดแค่ 2 ช่องเนาะ ประมาณนี้ Merit 50,000นะครับ แล้วก็มีอะไรอีกอะ ฉายาก็ยังไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยนะเนี่ยเพื่อนๆมีแค่นี้นะฉายา ฉายาเลเวลก็ยังไม่ได้ทำนะครับทำแต่ว่ายังไม่ถึง 1,200 เลยเนาะ ยังไม่ได้ทำแบบ มันทำได้อีกอะแต่ผมยังทำไม่ถึง 1,200 เลยนะครับผมรู้สึกจะเป็นฉายาเท่าไหร่900มั้งไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับจำไม่ได้ละ เนาะประมาณนี้นะครับผมฉายา แล้วก็มีอะไรอีกอะสมุดก็ยังไม่ค่อยเสร็จเลยครับ เสร็จนิดเดียวนิดเดียวจริงๆเพื่อนๆสมุดผมเสร็จนิดเดียวจริงๆครับ นี่ครับประมาณนี้ นิดเดียวจริงๆสมุดผมไม่มีจริงๆนะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ มีอะไรอีกอะน่าจะครบแล้วนะ แล้วก็เหลือปีกปีกเวล 45 นะครับ นี่นะประมาณนี้เลยนะครับผม ประมาณนี้เนาะก็ของวิบ้านๆนะครับยังไม่ได้มีอะไรมากเนาะ เอาง่ายๆหลักๆอ่ะของ ID ผมว่ายังต้องทำอีกเยอะเลยครับ ยังขาดของอีกเยอะเลยนะ เนี่ยแหละประมาณนี้นะครับ ID ผมเนาะก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับที่รับชมมาจนจบคลิปเนาะอย่าลืมนะครับไปใส่ของ EX6 กันด้วยนะ นี่นะกิจเดี๋ยวมันหมดเวลานะครับเดี๋ยวไม่ได้ฟาร์มเนาะถ้าผมใส่ กิจ ของกิจนะครับเลขแดงก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม นี่ประมาณนี้ 80,000 นะครับโอ้ขึ้นมาเยอะเนาะ EX6 นะครับอย่างว่าแหละ EX6 DY15 นะครับ ขึ้นมา 80,000 เลยนะแล้วก็ป้องกัน 66,000 นะครับผม โอเคครับ คลิปจะได้ไม่ยาวเนาะก็มีแค่นี้แหละเนาะอันนี้มันก็นอกเรื่องแล้วนะครับยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมมาจนจบนะครับผม แล้วก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรยังไงก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ